สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับตะกร้อคู่มันอีกคู่หนึ่งครับ ฝั่งนี้นะครับออยร้อยเอ็ดนะครับจับคู่กับยอดนะครับปากน้ำนะครับ ฝั่งนู้นนะครับพี่ป้างนะครับจับคู่กับตายพุทธบูชาครับหรือว่าตายเตะตะกร้อแตกแน่นอนครับตายครับเตะหนักมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอาครับตายเปิดพี่ป้างยกขึ้นมา ตะกร้อแตกหรือเปล่าครับลูกนี้โอ้โหดูเสียงกระทบกับพื้นนะครับตัวครับ เอาละครับ ยกขึ้นมาเตะโอ้โหออยก็ไม่ธรรมดาครับลูกเตะครับหนักเหมือนกันครับ ต่อหนึ่งครับ เกมเก้านะครับเกม นักกีฬาทั้งสองฝั่งตกลงกันเกมเก้านะครับแต่ว่าจะนานแน่นอนครับเตะล็อกร้อยแน่นอนครับทั้งสองฝั่ง พี่ป้างเสียบยอด ยกขึ้นมาออยร้อยเอ็ดนี่นะครับ ตายเปิดยกขึ้นมา ตะกร้อแตกต่อศูนย์พี่ป้างเสิร์ฟ ออยเปิดยกขึ้นมาออยร้อยเอ็ดหนักเหมือนกันครับเกมเก้าก็จะเตะเกือบชั่วโมงแน่นอน พี่ป้างเปิดยกขึ้นมา ตายพุทธบูชาเสิร์ฟครับ เปิดยกขึ้นมา ออยร้อยเอ็ดเอาโดนเกี่ยวได้แต้มนะครับพี่ป้างยกขึ้นมาสวยงามครับเตะแล้วครับเอาแล้วครับแต้มที่สองมาแล้วครับป้างเสิร์ฟ ครับยอดเปิดยกขึ้นไป ออยร้อยเอ็ดครับโอ้โหไม่ได้เกี่ยวแล้วครับตรงนี้ครับ ตายเปิดพี่ป้างยกเข้ามา ตะกร้อแตกครับนี่นะครับ ผมนั่งไลฟ์อยู่ข้างบนนะครับก็ต้องหลบเหมือนกันนะครับเพราะว่าตะกร้อมาแรงครับ ตะกร้อเด้งมาถึงข้างบนแน่นอนครับเอาละครับ เอ้ยลูกเตะครับไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เอาละครับตายเปิด พี่ป้างยกขึ้นมา เตะแล้วครับโอ้
บิ๊กโจมันทำนายแต่สองสาม
เอาละครับเปิดยกขึ้นมา ออยร้อยเอ็ดโอ้โห ออยเอาละครับ
เก็บยอดเก็บยอด
ยกขึ้นมาไต่พุทธบูชาโอ้โหฉายาตะกร้อแตกครับ แตกแน่นอนครับตะกร้อครับ แชร์แล้วครับสองต่อศูนย์ครับ เอาครับ ออยร้อยเอ็ดโอ้โห เอาละครับตายเปิด พี่ป้างยกมาครับ ตายพุทธบูชาโอ้โห เอาละครับ ออยร้อยเอ็ดครับโอ้โห หนึ่งสามครับ ตายเปิด พี่ป้างยกเข้ามาครับ นั่นครับโอ้โห ออยร้อยเอ็ดโอ้โห โอ้โห ลูกแน่นอนครับ นี่แหละครับเสียงตะกร้อครับตอนนี้เริ่ม เริ่มอ่อนแล้วครับ เอาครับพี่ป้างเปิดยกขึ้นมาครับ มาครับผมโอ้โห ว่าตะกร้อมาแรงมากครับ เอาครับ ออยร้อยเอ็ดโอ้โหนู่นแหละครับ เอาละครับสายเปิดยกขึ้นมา โอ้โห ได้เลยครับ
สามสี่
สามต่อสี่ครับ พี่ปางเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปในเสิร์ฟโยงมาออยเปิด ยกขึ้นไปสวยงามครับไปเอ้าโดนเกี่ยวพี่ป้างเกี่ยวแล้วก็ยกขึ้นมา โอ้โหผมว่ามาหาผมครับโอ้โหครับ โอ้โหเกือบโดนครับลูกนี้ครับผมครับ โอ้อันตรายมากครับลูกเตะครับเอาละครับสี่ต่อสี่นะครับ พี่ป้างเกี่ยวครับ
สี่เท่า
สี่ต่อสี่ครับ เสิร์ฟโยงมาคอยเปิด ยกขึ้นไป โอ้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ไลฟ์สดเสร็จนะครับก็จะไปตัดต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์ YouTube Channel นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันได้นะครับ
สี่เท่า
สี่เท่าครับ
นี่เราเขาเรียกว่าทำการบ้านก่อน
ครับพี่ปางเปิดยกขึ้นมา
ไอ้ปั๊มไม่เยี่ยวอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้โหตะกร้อไลฟ์สดไปก็ต้องระวังไปนะครับ
สี่เท่า
นั่งเพลินๆไม่ได้นะครับเพราะว่าตะกร้อเตะแรงนะครับเอาละครับ เอาโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแล้วก็ได้แต้มครับ โอ้โหเป็นแต้มครับ
ห้าสี่
เอาละครับเสิร์ฟโยงมา คอยเปิด ยกเข้าไป โอ้โห หนักไปต่อห้าครับ ตายเปิด พี่ป้ายกเข้ามาครับ ไอโอ้โห ห้าต่อสี่ครับ สี่ต่อห้าครับ เอาครับพี่ปางเปิด ยกเข้ามาครับ โอ้โห
ห้าสี่
เอาครับเสิร์ฟโยงมาครับบอยเปิด ยกขึ้นไปครับ โอ้โห
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับ เอาครับเสิร์ฟโยงมาดีครับลูกนี้ครับเอาละครับตายทำไม โอ้โห
ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ พี่ป้างเสิร์ฟเสิร์ฟยอดเอาครับออยลากเล่นแล้วครับ เอาละครับโดนเกี่ยวแล้วครับพี่ป้างยกได้ไหมครับได้ครับเอาละครับ โอ้โหเอาละครับพี่ป้างเกี่ยวได้แล้วครับ
หกสี่
หกต่อสี่ครับ เสิร์ฟโยงมา ออยเปิด ยกขึ้นไปครับ โอ้โห สี่ต่อหกครับ ตายเปิด พี่ป้ายกมาครับสวยงามครับไม่รอดนะครับโอ้โห ครับ
หกสี่
นี่แหละครับฉายาตะกร้อแตกครับ ลูกเตะตะกร้อแตกครับสายพุทธบูชาครับเอาละครับ
สี่หก
สี่ต่อหก พี่ป้ายกมาครับ โอ้โหตะกร้อครับ กระเด็นมาข้างบนเลยครับตรงที่ผมนั่งนี่นะครับโอ้โหเตะหนักมากครับ
สี่
เตะหนักมากครับ เอาละครับ
สี่หก
เอาละครับได้แต้มแล้วครับ
ห้าหก
ห้าต่อหกครับ นี่นะครับ
หกห้า
หกต่อห้าครับ เอาละครับพี่ปางเสิร์ฟ เอาครับออยลากเล่น โอ้โห
ดี ห้าหก
ห้าต่อหกครับ ยกขึ้นมาครับสายพุทธบูชาโอ้โห ครับครับ เอาละ
ห้า
เกมเก้านะครับเจ็ดต่อห้า พี่ปางเสิร์ฟครับ เสิร์ฟตัดซ้ายคอยเปิด โอ้โห
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับ โอ้โหครับตะกร้อมาทางนี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยครับบางทีต้อง หลบนะครับหลบตะกร้อนะครับ โอ้โหครับตีหลักมากครับ
เจ็ดห้า
ครับคอยเปิด ยอดชมเข้าไปครับ ไม่น่าได้เกี่ยวโอ้โหเกือบเกี่ยวครับ
ห้าเจ็ด
ยกขึ้นมาครับ โอ้โห ตะกร้อครับ กระเด็นมาตรงนี้แหละครับตรงที่ผมไลฟ์สดนี่นะครับ
เจ็ดห้า
โอ้โห เตะหนักเหลือเกินครับ ต่อครับ อ้อยร้อยเอ็ดครับโอ้โหหนักเหมือนกัน
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับ เออ โดนผมแล้วครับตะกร้อครับตอนนี้ครับ
เจ็ดห้า
ตะกร้อก็จะ กระเด็นมาตรงนี้นะครับว่าอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางสนามนะครับเอาละครับ
ห้าเจ็ด
อ่า
มีไหมต่อสามหนึ่งมีไหม
เห็นไหมเนี่ยเห็นเห็นแชมป์ไหมเนี่ย
ไม่สามหนึ่งมีไหม
รู้จักแชมป์ไหม
กินเบียร์เนี่ย
หกต่อเจ็ดครับ
น่าเกลียดเอาค่าสมัครมาสองร้อย
เอาแล้วครับลงครับเอาแล้วครับเจ็ดเท่าแล้วครับ เจ็ดเท่าแล้วครับตอนนี้ครับ เอาครับเสิร์ฟโยง ปลายเปิด ยกเข้ามาครับ ตะกร้อแตกขึ้นมาครับโอ้โห เจ็ดต่อเจ็ด เอาครับเสิร์ฟโยงมาคอยเปิด ยอดยกลงไปครับเตะเอาโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวแล้วก็เอาล้นข้ามมาครับ เอาฟาวโอ้
เจ็ด
แปดต่อเจ็ด เอาโยงมา คอยเปิด โอ้แล้วครับ เอาแล้วครับ เจ็ดต่อแปดครับเกมเก้านะครับแต่ก็คู่นี้ครับ
เจ็ด
ยัง
แปด
เจ็ดต่อแปด
กูต้องบูชาสเต็ปหาเขาเบิดเชื่อนี่
โอ้ไม่ข้ามครับ
สเต็ปหาเขาเบิดทุกตัว แค่นี้ก็แค่นี้ก็ก็ช็อกแล้ว วันนี้เกิดทอดไข่ดีมาก
เอาแล้วครับแปดต่อเจ็ดครับ
แปด
ดูเวลามันตีหัวนะดูเวลามันสอบมาอ่ะ
แปดต่อเจ็ด
อ่ะมันมันเวลามัน
เอาเสียแล้วครับเกมแล้วครับโอ้เอาแล้วครับเป็นอันว่านะครับฝ่ายพุทธเบอร์ชานะครับกับพี่ป้านะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับเกมเก้านะครับ